พื่อยื่นรายงานบุคคลสูญหายอย่างเป็นทางการที่นี่ เพราะฉันได้คุยกับเจ้าหน้าที่มากมายแล้ว ทุกคนที่เธอรู้จักเพื่อนครอบครัว ไม่มีใครเห็นหน้าเธอหรือพูดคุยกับเธอมาเกือบเดือนแล้ว ผู้หญิงคนนี้กำลังตามหาแม่ของเธอ ที่หายตัวไปหลายเดือน แต่แทนที่จะได้คำตอบเธอกำลังจะเจอ สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า โชคดีไหม คุณต้องเข้าไปทางหน้าต่างนั้นแล้วปลดล็อก สุภาพบุรุษ คุณบอกฉันมาไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ดูน่าสงสัยมาก สิ่งที่เธอไม่เคยจินตนาการได้คือ เธออยู่ห่างจากความลับอันน่าสยดสยอง ที่ฝังอยู่ในสวนหลังบ้านของแม่เธอเพียงไม่กี่เมตร ซึ่งกำลังจะถูกเปิดเผยและเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลบอกไม่ได้ว่าเป็นเธอหรือเปล่า รายงานแรก วันที่ 5 กันยายน 2561 นักสืบจากกรมตำรวจแอครอน ถูกเรียกให้ตรวจสอบหญิงสาวชื่อมาธาโรบินฟรีแท็กที่หายตัวไปพวกเขาพยายามตามหาเธอมาแล้วหลายวัน แต่ต้องใช้เวลามากกว่านี้ก่อนจะค้นพบความจริงอันน่าสยอง โชคดีไหม ฉันเปิดหน้าต่างให้คุณเข้าไปปลดล็อกแล้ว เธอออกจากโรงพยาบาลหรือยัง เราเช็คแล้ว ไม่ใช่ฉันไปดูคดีนั้นมา เราคุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และเจ้าหน้าที่โทรไปทุกโรงพยาบาล เราเช็คโรงพยาบาลแล้ว ครั้งสุดท้ายที่ฉันมาที่นี่เราโทรไปโรงพยาบาล แต่พวกเขาไม่บอกอะไรเราเพราะเรื่องความลับ นี่คือคิมฟรีแท็กลูกสาวของมาธาที่ขอร้องให้ตำรวจบุกเข้าไปในบ้าน คิมยังเล่าว่ามาธาอาศัยอยู่กับแฟนหนุ่มที่ทำร้ายร่างกาย ชื่อเดวิดคาลาแฮน แต่สิ่งที่ทำให้การหายตัวไปซับซ้อนยิ่งขึ้น คือมาธามีปัญหาทางจิต เป็นไปได้ว่าเธออาจเดินหลงไปหรือเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจิตเวช แต่ไม่มีใครหาเธอเจอ ถ้าถามเรื่องการเรียกแพทย์วันหรือ2 วันก่อนที่ฉันจะมาที่นี่ เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่แอกเนสซิตี้ เมื่อไหร่ การเรียกแพทย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันที่ 19 สิงหาคม ใครพาไป เธอเอง ใช่เธอไปโรงพยาบาลวันที่ 28 ฉันบอกคุณไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อะไรนะ และขยะถูกทิ้งไว้นอกบ้าน ฉันคุยกับคุณแค่ไม่กี่วันก่อน ใช่และเธอไปโรงพยาบาล2 วันก่อนหน้านั้น ฉันไม่รู้นั่นคือ คิมยืนยันว่าไม่ได้เจอแม่มา2 เดือน แต่ตำรวจไม่ตื่นตระหนก เพื่อนคนหนึ่งบอกว่าได้คุยกับมาธาทางข้อความเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน บ่งชี้ว่าเธออาจแค่หลบหน้าแฟนหนุ่ม เนื่องจากคิมและมาธามีความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน ความเงียบของเธอจึงไม่น่าสงสัยในทันที แต่เมื่อคิมยืนกรานตำรวจจึงตกลงเข้าตรวจบ้าน เธอขอให้ฉันรายงานว่าเธอหายตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ดังนั้นเธอโน้มน้าวให้รายงานว่าเธอหายตัว ถอดของทั้งหมดออกได้ไหม โอ้มีหมานี่ด้วยเห็นมันไหม สวัสดีเจ้าหมา แซมมี่แซมมี่คือชื่อหมา ไม่นานตำรวจคนหนึ่งปลดล็อกประตูจากด้านใน ให้คนอื่นเข้าไปได้เมื่อตรวจภายในบ้าน ทุกอย่างดูปกติ นี่เป็นเหตุผลเพิ่มเติมที่ทำให้เชื่อว่ามาธายังอยู่ที่ไหนสักแห่ง และพวกเขาตัดสินใจออกจากบ้านโดยหวังสิ่งที่ดีที่สุด แต่ในความเป็นจริงพวกเขาทั้งหมดอยู่ห่างจากมาธาเพียงไม่กี่เมตรในขณะนั้น เรื่องราวลับ อีกสัปดาห์ผ่านไปไม่มีวี่แววว่ามาธาจะกลับมา คิมเริ่มกลัวสิ่งเลวร้ายที่สุดและยืนยันให้ตำรวจตรวจสอบอีกครั้ง คราวนี้เมื่อมาถึงพวกเขาพบสิ่งที่แตกต่าง รถบรรทุกจอดอยู่หน้าบ้าน เดวิดอยู่ที่นี่และนักสืบกำลังจะค้นหาว่าเขารู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการหายตัวไปของมาธา แพ็กเกอร์ตำรวจออกมาข้างนอกหน่อย สวัสดีมาธาอยู่ที่นี่ไหม ไม่เธอน่าจะอยู่ที่บ้านแฟนหนุ่มของเธอ คุณชื่ออะไร เดวิด เดวิดคาลาแฮน เดวิดใช้เวลาก่อนจะออกมาพบตำรวจ เขาเป็นแฟนหนุ่มที่นักสืบได้ยินเรื่องราวมามาก แต่เขาอ้างว่าพวกเขาเลิกกันแล้ว และมาทาอยู่กับแฟนหนุ่มคนใหม่ทำให้เรื่องยิ่งสับสน เอาละลงมานี่หน่อย นั่งลงก่อนได้ไหม ทำไมคุณคิดว่าเธออยู่ที่บ้านแฟนหนุ่ม ก็เธออยู่ที่นั่นบ่อยๆ ที่ไหน ไม่รู้ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใคร คุณอยู่ที่นี่คนเดียวใช่ไหม คุณกับหมา เธอมาที่นี่แค่2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ เราเลิกกันมาเกือบปีแล้ว นอนคนละห้อง เธอเป็นโรคจิตเภท เธอหยุดกินยาบ้างทานยาบ้าง ฉันไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ทุกอย่างเป็นความลับสุดยอด ฉันเดาว่าเธอกับลูกสาวคงทะเลาะกันอีก นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่เรามาที่นี่ เพราะไม่มีใครในครอบครัวคุยกับเธอตั้งแต่กรกฎาคม ไม่รู้ยังไงฉันรู้ว่าเธอส่งข้อความหา คำพูดของเดวิดเพิ่มผู้ต้องสงสัยอีกคน แฟนหนุ่มคนที่สอง แต่เขากำลังจะเผยรายละเอียดที่น่าตกใจยิ่งกว่า เดวิดบอกตำรวจว่ามาธาติดต่อกับเขาบ่อยครั้ง ที่จริงเธอไม่ได้หายตัวไปเลย เพราะเขาเห็นเธอหลายครั้งตั้งแต่นั้นมา และสิ่งที่เขาพูดยิ่งทำให้การหายตัวไปของเธอลึกลับยิ่งขึ้น คุณได้ข้อความจากใคร ไม่เธอไม่ได้ส่งฉันหมายถึงฉันเจอเธอบ้างเป็นครั้งคราว บ้านอยู่ในชื่อเธอ ได้บ้านมานาน8 ปีแล้ว ฉันกำลังจัดการย้ายออกช้าๆ แต่ไม่มีเงิน ฉันรู้ว่าเธอคบคนอื่น เขาชื่ออะไร ไม่รู้ไม่เคยเจอเขา เขาอยู่ที่ไหน ไม่รู้ เดวิดดูเหมือนมีข้อมูลเชิงลึก ไม่เพียงเกี่ยวกับมาธา แต่ยังรวมถึงเหตุผลที่เธอไม่ติดต่อครอบครัว เราอยากเจอเธอตอนนี้ เธอถูกบันทึกเป็นบุคคลสูญหาย คุณไม่รู้ว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ก็ฉันหมายถึงเธอกับครอบครัวทะเลาะกันบ่อยครั้ง ครอบครัวเปลี่ยนเบอร์โทรไม่ให้เธอ พวกเขาปฏิบัติกับเธอแย่มาก การไม่คุยกับพวกเขาไม่แปลกใจฉันเลย เหตุการณ์นี้อาจดูเหมือนจบลงอย่างธรรมดาในตอนนี้ แต่เหตุการณ์ลึกลับรอบการหายตัวไปของมาธากำลังจะเดือดพล่าน เริ่มจากคิม ความเชื่อมโยงที่น่าขนลุก ยื่นรายงานบุคคลสูญหายอย่างเป็นทางการที่นี่ ฉันคุยกับเจ้าหน้าที่มากมายแล้ว ทุกคนที่เธอรู้จักเพื่อนครอบครัว ไม่มีใครเห็นหน้าเธอหรือคุยกับเธอมาเกือบเดือนแล้ว มีข้อความเมื่อวาน ข้อความถูกส่งถึงที่ชายของเธอ บอกว่าโทรศัพท์ของเธอรับข้อความได้ แต่โทรไม่ได้เพราะไม่ได้เติมเงิน ฉันส่งข้อความจากโทรศัพท์ของแม่ บอกว่านี่ลูกสาวอยากรู้ว่าอยู่ไหน ฉันอยู่ที่คิงดอมฮอลในเคนกับเพื่อน ฉันบอกว่าโอเคอยู่ที่นั่นฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ฉันไม่อยู่ที่นั่นแล้วคุณไม่รู้ว่าฉันอยู่ไหน คุณบอกว่าอยู่ที่นั่นแล้วอยู่ไหน เพียง2 วันหลังคุยกับเดวิด คิมบอกตำรวจว่าแม่พยายามติดต่อ แต่เมื่อคิมพูดต่อนักสืบรู้ว่านี่ไม่ใช่ความหวัง แต่เป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ฉันกำลังกินข้าวแล้วมีโพสต์ใน Messenger วิธีพิมพ์ของเธอเปลี่ยนไปสิ้นเชิง เธอบอกว่าโกรธครอบครัว ซึ่งเขารู้ว่าเธอไม่สนิทกับเรา แต่เธอยังคุยกับพี่ชายตลอด อะไรที่เราเห็น แม่ของฉันแฟนหนุ่มของเธอ ไม่รู้ว่าเขา คุณมีกุญแจบ้านไหม ไม่มี คิมบอกนักสืบว่าเดวิดเป็นแฟนหนุ่มคนเดียวที่มาธาเคยพูดถึง เมื่อนักสืบรู้ว่าเดวิดอาจหลอกพวกเขา และอาจไม่มีแฟนหนุ่มคนอื่นเลย พวกเขากลับไปคุยกับเขา คุณไม่รู้ชื่อแฟนหนุ่มคนนี้เลย ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน ไม่เคยเจอเขา เธอได้เงินประกันสังคมไหม ใช่ ใครขึ้นเงินเช็คของเธอ เธอ แล้วใครขึ้นเงินเช็ค คุณไม่ได้ขึ้นเงินเช็คประกันสังคมของเธอ ไม่เธอไม่ได้เงินประกันแบบนั้น เธอได้อะไร คุณเข้าถึงบัญชีของเธอไหม คุณไม่ได้ใช้บัญชีของเธอใช่ไหม เธอจ่ายค่าบ้าน250ฉันจ่ายค่าสาธารณูปโภค เราแบ่งภาษีกัน น้องสาวฉันเพิ่งโอนชื่อให้เธอ คุณบอกว่าแบ่งค่าสาธารณูปโภค ก็ขึ้นอยู่กับว่าค่าสาธารณูปโภคเท่าไหร่ ถ้าเธอไม่ได้อยู่ที่นี่เธอให้เงินครึ่งหนึ่งได้ยังไง ไม่ใช่ปัญหากับเรา เราแยกห้องนอนมาเป็นปีแล้ว เราคบกันมา 15-16 ปี เริ่มมีปัญหาปีที่แล้ว เธอพยายามทำตัวเป็นผู้ใหญ่แยกทางกันอย่างสันติ เธอตัดสินใจย้ายออก ไม่เธอยังอยู่ที่นี่ ครั้งสุดท้ายที่เธออยู่ที่นี่เมื่อไหร่ เธอยังอยู่ที่นี่ เมื่อไหร่ที่เธอค้างที่นี่ครั้งสุดท้าย ไม่รู้คง5 หรือ 6 วันก่อน รถบรรทุกคันนี้ของใคร ของเพื่อนฉัน ตอนนี้พวกเขาไม่มีหลักฐานแน่นหนาต่อเดวิด แม้ว่าเขาจะดูน่าสงสัยและเหมือนแต่งเรื่อง ตำรวจตัดสินใจควบคุมตัวเดวิด เพราะเขามีหมายจับในข้อหาเล็กน้อยที่ไม่เกี่ยวข้อง เหตุการณ์แปลกๆทำให้ตำรวจงมงวยในการค้นหาความจริง และในการเยี่ยมครั้งที่4ความรู้สึกไม่สบายใจในบ้านนี้ถึงจุดแตกหัก ไม่มีทางออก คนเดียวที่อาจรู้ว่ามาทาอยู่ไหนคือเดวิดคาลาแฮนอดีตแฟนหนุ่ม นี่อาจเป็นโอกาสเดียวในการหามาทา และทุกอย่างขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องสอบสวน แต่ตำรวจไม่รู้ว่าพวกเขากำลังจะเจอเรื่องช็อก ผมชื่อแฮนเขาคือมาร์ค เจ้านายโกรธเราเรื่องคดีบุคคลสูญหายที่ไม่คืบหน้า นักสืบเริ่มได้คำถามง่ายๆไม่ก้าวร้าว แต่เบื้องหลังคำพูดธรรมดาพวกเขารอให้เดวิดพลาด และช่วงเวลานั้นใกล้กว่าที่เขาคิด คุณกับโรบินเป็นแฟนกันหรือเปล่า ใช่เราเริ่มคบกันตั้งแต่ปี 2002 นานมาก เราวางแผนแต่งงานเมื่อ2 ปีก่อน แต่เริ่มทะเลาะกันเรื่องเล็กๆ เธอเป็นโรคจิตเภท เธอหยุดกินยาบ้างทานบ้าง บางครั้งฉันต้องออกจากบ้านเพื่อลดความตึงเครียด ครั้งสุดท้ายที่คุณคุยกับเธอเมื่อไหร่ ต้นเดือนที่แล้วสิงหาคม เธอบอกว่าจะไปฟลอริดา 2-3 สัปดาห์ ฉันไม่อยู่บ้าน เธอมีคำสั่งห้ามคุณ คำสั่งแยกทางนาน6 เดือน คุณถูกจับไหม ไม่เธอเรียกตำรวจมาใส่ฉันครึ่งโหลครั้ง แต่ฉันไม่เคยแตะต้องเธอ ไม่มีรอยขีดข่วนบนตัวเธอ รายงานทุกฉบับจะบอกแบบเดียวกัน เธอโกรธฉันก็จากไป เธอคิดว่าฉันนอกใจ ตำรวจรู้ว่าเดวิดไม่ใช่แค่ผู้ต้องสงสัย เขาเป็นคนที่มาทาร้องเรียนครั้งสุดท้ายที่โทรหา 911 สิ่งที่คุณจะเห็นคือช่วงเวลานั้นที่ถูกบันทึก สวัสดีเกิดอะไรขึ้น ฉันโทรหาคุณ เกิดอะไรขึ้น ฉันจะรื้อฟื้นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ 14 เดือนก่อน ข้อจำกัดอายุความน่าจะ10 ปีใช่ไหม พวกเขาที่สำนักงานรู้เรื่องนี้แล้ว และฉันโทร 911 คืนนั้น2 คืนก่อนฉันโทร 911 เขาไม่ได้ออกมาด้วยชื่อจริง คืนที่3ฉันโทรอีกครั้ง หลังจากเรื่องที่เกิดขึ้น ฉันได้คำสั่งห้ามเขา มาทาดูรบกวนใจมากขณะคุยกับตำรวจ เตือนว่ามีคำสั่งห้ามเดวิด เป็นคำเตือนที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะสำคัญ ตอนนี้ที่มาทาหายตัวไป นักสืบเผชิญหน้ากับเดวิดในห้องสอบสวน ทุกคำที่เขาพูดอาจเป็นกุญแจในการหาเธอ คุณคุยกับเธอครั้งที่3หรือ4เธอบอกว่าจะไปฟลอริดา ใช่เธอบอกว่าพ่อเธอกำลังจะตาย 2-3 สัปดาห์ต่อมาเธอกลับมาที่บ้านครั้งหนึ่ง ฉันรู้ว่าเธอกำลังคบคนอื่น แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร เดวิดเริ่มเสนอทฤษฎีของตัวเอง แต่แทนที่จะชัดเจนกลับยิ่งทำให้ลึกลับ เดวิดเธออยู่กับคนที่เธอกำลังคบไม่ได้อยู่ที่บ้าน ใช่นั่นคือสิ่งที่ฉันคิด และฉันเชื่อว่าเธอกลับไปติดยาแตกอีก เพราะฉันพบอุปกรณ์เสพยาที่บ้าน ฉันไม่ใช่นักบุญฉันสูบกัญชาบ้าง เราเคยเสพยาด้วยกันแต่เลิกไป6 ปีแล้ว คุณบอกว่าคุยกับลูกสาวเธอ2-3 ครั้ง ใช่คิมใช่ไหม ขอโทษคิม เราไม่ค่อยลงรอยกัน โรบินเป็นโรคจิตเภท พวกเขาไม่คุยกันนานเป็นเดือน ในช่วงหนึ่งโรบินไม่มีเบอร์โทรศัพท์ของครอบครัว ระหว่างการสอบสวนของเดวิด นักสืบได้รับโทรศัพท์ที่น่าตกใจจากเพื่อนบ้านของมาธา ที่เปลี่ยนทิศทางของคดี มีหลุมไฟที่ด้านหลัง ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอหายตัวไปจนเมื่อไม่กี่วันก่อน คุยกับตำรวจชื่อแมคคอนเนล คุณเห็นกิจกรรมอะไรในสวนหลังบ้านบ้างไหม แค่ผู้ชายที่อยู่ที่นั่น เขาทำอะไร กลางคืนมีกลิ่นไหม้ ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะพวกเขามีหลุมไฟบ่อย ครั้งสุดท้ายที่คุณเห็นเธอเมื่อไหร่ วันที่ 6 สิงหาคม 2-3 วันต่อมามีกลิ่นไหม้ ฉันคิดว่าใกล้บ้าน วันนั้นฝนตกหนัก ฉันเดินผ่านที่ว่างข้างบ้านที่เธอเป็นเจ้าของ มีกลิ่นเหม็นรุนแรง ไม่ใช่วันเก็บขยะคำกล่าวของเพื่อนบ้านน่าตกใจ เขาอ้างว่ามีกลิ่นเหม็นจากสวนหลังบ้านของมาธา และสิ่งที่ฝังอยู่ที่นั่นจะกลายเป็นการค้นพบที่น่าสยดสยองที่สุด สุภาพบุรุษคุณบอกฉันมาเรื่องใหญ่น่าสงสัยมาก เหมือนเป็นส่วนของร่างกาย เมื่อได้ยินข่าวลูกพี่ลูกน้องและลูกสาวของมาธารีบมาที่เกิดเหตุ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ ครั้งนี้ตำรวจจะพบเธอ แต่ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนหวัง พวกเขาควรจะอยู่ด้วยกัน คบกันบ้างเลิกกันบ้าง เมื่อทะเลาะกันพวกเขาเรียกเรา คุณมีข้อความจากคนอื่นไหม เธอส่งมาให้ฉัน พบคนแล้วหรือยัง เรายังไม่รู้ เราไม่บอกว่าใช่หรือไม่ใช่ เราจะแจ้งให้คุณทราบ ฉันรู้ว่านั่นคือแม่คุณ เราจะให้คุณคุยกับคนจากหน่วยช่วยเหลือเหยื่อ พวกเขาจะช่วยได้ดีกว่าเรา คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนไหม ทำไมไม่รู้ เราไม่อยากปนเปื้อนอะไร ถ้าเป็นจริงเราจะทำงานอย่างระมัดระวัง เพื่อรักษาหลักฐาน เราจะแจ้งให้คุณทราบ และให้คุณคุยกับหน่วยช่วยเหลือเหยื่อ พวกเขายอดเยี่ยม บอกได้ไหมว่าเป็นเธอ ตอนนี้ยังไม่มีคนมาขุด ต้องรอและดู หลังจากขุดทั้งวันความจริงปรากฏในแบบที่น่าสะพรึงกลัว ในหลุมไฟหลังบ้าน พบซากของมาธาโรบินฟรีแท็กถูกเผาจนจำไม่ได้ DNA ยืนยันความกลัวของตำรวจ แต่การพบเธอเป็นเพียงครึ่งทาง ในห้องสอบสวนนักสืบกดดันเดวิดให้สารภาพ เคเริ่มแตกและสิ่งที่เขาเผยต่อไป จะมืดมิดกว่าที่ใครจินตนาการ ผมคิดว่ามีอะไรอีกที่คุณไม่ได้บอกเราเดฟ ผมบอกทุกอย่างที่รู้แล้ว ผมไม่คิดว่าเขาบอกทุกอย่าง ผมบอกแล้ว มีบางส่วนในเรื่องของคุณที่ขาดหายเดฟ นี่คือเหตุผลที่ให้คุณเขียน นี่คือลายมือคุณ คุณเขียนชื่อน้องสาวคุณ ปัญหาคือนี่คือเดือนสิงหาคม และนั่นคือลายมือของโรบินแฟนสาวคุณ ผมบอกว่าสิงหาคมเดือนที่แล้ว นี่คือกันยายนที่คุณจ่ายค่าเช่า เพื่อให้ดูเหมือนโรบินยังอยู่ ผมทำแบบนี้หลายครั้ง คุณบอกว่าไม่เคยทำ คุณไม่เคยถามว่าผมซื้อเงินสั่งจ่ายให้เธอ ผมถามแล้วว่าคุณจ่ายเงินไหม ผมซื้อเงินสั่งจ่ายและให้คืนเธอ ทุกอย่างอยู่บนโต๊ะ หลักฐานว่าเดวิดปลอมลายเซ็นของมาธา เพื่อให้คนเชื่อว่าเธอยังมีชีวิต ตอนนี้เหลือเพียงสิ่งที่เขาพยายามปกปิดความจริง แกล้งทำเป็นเธอบนโทรศัพท์ของเธอ บอกเรามา ผมไม่มีโทรศัพท์ของเธอ โทรศัพท์คุณอยู่ไหน ไม่รู้ เราพบมันที่ที่คุณซ่อน ทำไมไม่บอกความจริง เกิดอะไรขึ้น คุณจะรู้สึกดีขึ้น ทุกคนมีจุดแตกหัก นักสืบพบจุดนั้นของเขา เดฟผมขอถามอะไรหน่อย คุณซื่อสัตย์และให้ความร่วมมือมาก คุณเป็นคนใจร้ายหรือเปล่า ไม่ คุณไม่อยากให้คนคิดแบบนั้นใช่ไหม บอกมันออกมาเดฟ คุณต้องรู้สึกดีขึ้นบ้างแล้ว ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจ และในไม่ช้าเดวิดจะสารภาพทุกอย่างคำตอบที่ตำรวจพยายามหาตั้งแต่แรก แต่ไม่มีใครคาดคิดว่า การเปิดเผยของเขาจะน่าสยดสยอง ผมขุดมันออกมา ผมไม่ได้เผาเธอ เกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับโรบิน เธอตะโกนใส่หน้าไม่หยุด ผมตีเธอ คุณอยู่ที่ไหน ชั้นบนในห้องนอน คุณตีเธอด้วยอะไร มีด้ามขวานครึ่งอันข้างเตียง เธอเก็บไว้เพื่อป้องกันตัว ผมไม่รู้ผมแค่เสียสติ คุณตีเธอด้วยด้ามขวาน ใช่ไม่รู้ว่ากี่ครั้ง หลังจากตีเธอ ผมบีบคอเธอ ทุกอย่างจบใน2 นาที คุณใช้มือหรืออะไรบีบคอ ผมใช้เชือก ผมกลัวมากรู้ว่าเธอตายแล้ว ผมขอโทษ นานแค่ไหน เธอไม่ยอมหยุด เธอรู้ว่าผมไม่มีที่ไป ผมให้ทุกบาทที่ผมมี แต่ไม่เคยพอ หลังจากโรบินตายเกิดอะไรขึ้น ผมลากเธอไปด้านหลังขุดหลุม ลึก2-3 ฟุต โยนเธอลงไปกลบดิน คุณทำอะไรกับโรบินก่อนใส่ลงไป เธอใส่ชุดนอน ผมใช้ผ้าห่มที่อยู่ที่นั่น ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้วางแผน การปิดคดี ตำรวจยังไม่มีสิ่งที่อธิบายทุกอย่าง แรงจูงใจ ในห้องสอบสวนนักสืบหันไปหาเดวิดอีกครั้ง มันไม่ใช่วิธีที่ให้เกียรติคน ผมรู้ผมกลัวมาก ผมเข้าใจความกลัว มันคืออะไรเดฟ ทะเลาะกัน เธอเรียกตำรวจมาใส่ผมอีกครั้ง โดยไม่มีเหตุผล ผมแค่เสียสติ ทะเลาะกันเรื่องอะไร วันก่อนหน้าเราทะเลาะกัน ผมออกจากบ้านเพื่อรักษาความสงบ เธอหาว่าผมโกง วันนั้นเธอปลุกผม บอกว่าตำรวจกำลังมา ผมวิ่งออกจากบ้านซ่อนหลังรั้ว ผมกลับเข้าไปถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ผมโมโห ด้วยคำสารภาพเดวิดคาลาแฮนถูกควบคุมตัว เผชิญข้อหาฆาตกรรมระดับหนึ่ง ทำลายหลักฐานดูหมิ่นศพ และความรุนแรงในครอบครัว ในปี 2562 เขารับสารภาพทุกข้อหา และถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยมีโอกาสขอทัณฑ์บนหลัง 18 ปี ความยุติธรรมอาจได้รับการตีแผ่ แต่การจากไปของมาธาทิ้งความเงียบ เตือนถึงชีวิตที่ถูกขโมย และบ้านที่ควรเป็นที่ปลอดภัย